ษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ ให้ได้รู้ให้ได้เห็นให้ได้มีช่องทางในการแก้ไขวิญญาณจะได้รับบุญกุศลแล้ว สาธุขอเชิญท่านเทวดา บนอาสนะโปรดสัตว์เสวยน้ำชา ด้วยเถินอ้าว ขอเชิญเสวยน้ำชา ณ การ เวลานี้พระคุณเจ้า มีนามว่าอะไร
ประดับ
มีปัญหา ในการ บำเพ็ญเพียร ด้วยว่า ไปที่ไหนเจอผู้ใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิงจะทำให้เกิดอาการ คลื่นไส้อาเจียนอยากอ้วกอึดอัด แน่นท้องจะต้อง อาเจียนออกมาก่อนถึงจะสบายตัวสบายใจ ถ้าไปในงานใดคนมากมายก็จะเกิดอาการหนัก หนาสาหัสสากัน อยากจะขอถามว่าเป็นด้วยเหตุผลอันใด กรรมอะไรที่ทำให้เป็นอย่างนั้น
พระชื่ออะไรกันแล้วท่าน
ชื่อพระ
ชื่อเอ่ยขานบอกนามหน่อยได้ไหม
ดังๆเลย
พระนี่หนามีนามว่าอะไร เป็นชื่ออะไรกันเล่าแล
ชื่อประดับ
หลวงพ่อประดับ
ชื่อประดับใช่ไหมท่าน
อยู่สุโขทัยใช่แล้ว
บวชมานานแล้วหรือยังล่ะพระหนอ
ก็ประมาณ20 ปี
20 พรรษา
20 พรรษาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
พระนั่นหนาทำความดีบ้างไหมแล
มีความดีบ้างไหมช่วยงานวัดอะไรไหม
ก็สร้างวัดเทปูนอะไรพวกเนี้ย
ก่อสร้างก็ทำปฏิบัติเอาด้วยเปล่า
ครับ
ปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วย
ปฏิบัติด้วยก่อสร้างไปด้วย
ปฏิบัติเช่นไรล่ะพระเอ๋ย
ก็นั่งภาวนากรรมฐานก็มีครูบาอาจารย์
ภาวนากรรม
ช่วงไหนกันเล่าหนา
วัน
ช่วงไหน
ช่วงไหนบ้างในของแต่ละวันเช้าทำวัดเช้าวัดเย็นหรือเปล่า
ก็ทำแต่ช่วงนี้เบา
พวกนี้เบาลงหน่อยนึง
<laughs> เบาแย่
ท่านเอ๋ยพูดความจริงตรงนั่นคราพระไม่ค่อยภาวนากันนั่นแหละแต่ทางจริงทำไมถึงเช่นนี้ถึงมีอาการเช่นนี้ใช่ไหมท่าน
ครับช่วงนี้เบา
ใช่แล้ว
เพราะพระนั้นเคยอธิษฐานไว้แหละกันชาติก่อนนั้นก็เป็นพระกันนั่นแหละหากถ้าข้าทำความดีอะไรได้ที่มันใสยากกว่ามนุษย์หนาถ้าจะแยกจากมนุษย์นั่นแหละครับคือดวงวิญญาณหนาแหละท่านแล หากถ้าข้าช่วยดวงวิญญาณได้ก็อยากช่วยด้วยใจจริงนั่นหนอจึงต้องมาตายก่อนก่อนนั่นแหละพอยังไม่ได้ทำหนอและท่านแล
อ๋อไปอธิษฐานจิตว่าแม้แต่มนุษย์หรือวิญญาณถ้าช่วยได้ก็จะขอช่วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจึงมีสัญญาณเก่าเลยนั่นแหละนะคำอธิษฐานไว้นั่นแหละครับจึงส่งผลหนาให้พระเป็นเช่นนั้นแหละ
ทีนี้มากันเยอะเกินหลวงพ่อท่านจะทำอย่างไรบ้าง
มันไม่มีมากมีน้อยหรอกท่านเอ๋ยถ้าค่อยๆเข้าใจทำนั่นแหละนะข้าถึงถามว่าพระนั้นปฏิบัติบ้างไหมเล่าค่ะถ้าทำปฏิบัติหนาแหละท่านเอ๋ยมีบุญร่วมเลยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ไม่ยากกันนั่นแหละนะเหมือนเรามีเงินมีทองกองอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างๆข้าหนาหรือท่านเอ๋ยหากมีใครลำบากหรือดวงวิญญาณขาดแคลนทุกข์ร้อนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็สามารถแจกจ่ายให้ได้ด้วยนะกันแค่นี้นั้นไม่เห็นคิดยากอะไรเลย
อ้าวมีคำแนะนำจากท่านเทวดาว่าหลวงพ่อต้องภาวนาเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกับหาเงินเข้าอยู่ ในคลังในกระเป๋าให้มากเวลาวิญญาณมาควักจ่ายได้เลย ตามนี้เพราะฉะนั้นณเวลานี้1วันเนี่ยได้ปฏิบัติกี่ชั่วโมง
มากก็เป็นตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนกี่ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงได้
2 ชั่วโมงต้องเพิ่มตอนเช้ากลางวันอีกไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะเป็นทางปลดปล่อยเลยแหละนะเพราะพระนั้นอธิษฐานไว้เองแหละครับจึงต้องทำให้มากหนาแหละท่านแล
ทั้งวัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย พระเอ๋ยไม่บวชเล่นบวชช้านั่นแหละนะการเวลาไม่รอแล้วสิคราเดี๋ยวตายอีกหนาเหมือนชาติที่แล้วไม่ได้ทำกัน
พลาดท่าเสียท่าไปชาติหนึ่งแล้ว
อุตส่าห์ชี้ทางให้เห็นแล้วท่านดึงมาแล้วแล้วสินะจึงมาแจ้งให้เห็นแล้วสัจธรรมนั่นแหละครับถึงเป็นพระหนาเถิดท่านเอ๋ยหากไม่ช่วยดวงวิญญาณใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ต้องภาวนาให้มากกันใช่ไหมเล่าแล
ใช่แล้ว แต่ว่าแรงอธิษฐานสัจจะได้ประกาศไปนี่เป็นสัญญาไม่สามารถลบได้ใช่ไหมในชาตินี้
ไม่ได้หรอกท่านเอ๋ยจะมาลบอะไรล่ะนะเป็นความจริงความจริงด้วยนั่นแหละครับและเป็นความดีนั่นหนาเป็นบารมีด้วยสิท่านเอ๋ย
สร้างบารมีของตัวเอง เข้าใจยัง
พระไม่ทำพระก็โง่แล้ว
ทางลัดใช่ไหมทางนี้ทางลัดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมาพร้อมเลยแล้วสินะบวชก็นานแล้วสิครายังไม่ได้ช่วยอะไรหนาบารมีให้เต็มเลย
เป็นว่าเข้าใจแล้วกลับไปนี่ก็จะเบาภาวนาตลอดเวลาคือเป็นพระภาวนาเลยล่ะวิญญาณมากระทบกระทั่งมาบอกมาขออธิษฐานให้แล้วจะต้องไม่บอกไอ้เจ้าเขาเรียกอะไรวะ ไอ้ คือเขาจะมีวิญญาณมันมาจากคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเช่นความเป็นแม่หรือว่าจะเป็นญาติเป็นพี่น้องกัน
คู่กรณีเหรอ
ไปบอกไปกล่าวไปแนะนำได้บ้างไหม
ได้สิท่านเอ๋ยความหมายข้าเลยนั่นแหละนะให้พระมีพลังนั่นแหละค่ะมีบารมีหนานั่นแหละท่านเอ๋ยให้ดวงวิญญาณได้เข้าใจเหมือนท่านไสบอกกล่าวเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละหนอให้เขารู้เข้าใจแล้วสิพอและบอกขานหนอกับผู้คนนั่นไง
หลวงพ่อไปเตรียมโปรเจกต์นี้เลยโยม มีวิญญาณตามโยมนะถ้าอย่างนั้นยังไงก็โยมไปถือศีลภาวนาถ้าไม่มีก็ไปจัดที่วัดเลย ตามนี้บอกโยมมาถือศีลสัก7 วัน 10 วันได้ไหมท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยบางทีมากน้อยไม่เพียงพอต้องให้รู้กันหนอแหละท่านหนาต้องเข้าใจลึกซึ้งถึงดวงวิญญาณด้วยนั่นแหละครับว่าจะปลดปล่อยหนากันมากมายแค่ไหนแล
ก็ตามกติกาถ้าเขาบอกว่าเขามีเด็กคนหนึ่งโยมก็ต้องบวช15 วันนะถือศีลไปหลวงพ่อก็สอนกรรมฐานก็ไปเลย ได้ไหมท่านเทวดา
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่พระเลยต้องทำเป็นตัวอย่างนะไม่ใช่บอกเขาแล้วพระไม่ภาวนาก็จบกันหนาแหละท่านแล
ต้องเป็นผู้ควบคุมให้กรรมฐานดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพระจะคิดอย่างอื่นเลยไม่ได้นั่นแหละนะต้องช่วยดวงวิญญาณและมนุษย์นั่นแหละครับนี่แหละนะคือทางออกให้ตรงนั่นแหละ
อ้าวมีศาลาอยู่ไหมที่วัด
มีแต่พันคนที่เป็นน่ะเขาไม่เชื่อเรานี่สิ
ไม่เชื่อเรื่องของเขา แต่ว่าเราก็มั่นมุ่งมั่นของเราไปตอนแรกก็จะมีคน2 คนพอเห็นเยอะ 3-4 คนใช่ไหมเราก็ถือว่าใครเชื่อก็ เรียกว่า ช่วยได้ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาไปวิญญาณก็หมดหน้าที่กับเราแล้วเพราะเราได้ช่วยให้เต็มที่แล้วไง หลวงพ่อก็ไปเตรียมแล้วกันศาลาเขาปฏิบัติกันบอกว่าโยมมาถือศีลนะ15 วันนะดวงวิญญาณ1ดวงเนี่ยเขาต้องการไปเกิดนี่แล้วไปดูคลิปที่นี่ก่อนไปฝึกงานหน่อยเข้าใจไหม <laughs> ไปดูอ๋อทำอะไรกันไปดูเยอะๆ
ผมก็แนะนำให้เขามาภาวนาเขาไม่มากันนะ
ไม่แล้วบอกว่าไม่มีวิญญาณตามนะโยม ชีวิตมันตกต่ำไม่ใช่เหรอจนด้วยเจ็บด้วยปัญหามากมายครอบครัววุ่นวาย มันมีวิญญาณเด็ก หลวงพ่อรู้ได้ไงก็มันมา กระทบเราไงเราอ้วกอยู่ง่ายๆแล้วก็บอกเธอเธอเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วก็ไม่ว่าอะไรเธอหรอก ตามนี้แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะเชื่อเรามากขึ้น
ลดลงไปเยอะหลวงพ่อ
มี
ช่วงนี้มันลดลงไปเยอะ <laughs> ไม่เหมือนอย่างเมื่อก่อน
บุญเหรอ
ไม่การปฏิบัติไง
ก็ต้องเพิ่มแล้วไงนี่ท่านเทวดามาบอกแล้วไง
เมื่อก่อนนี้ก็ดูเดือดเดี๋ยวนี้จักท้อเลยท้อมันเลย
ไม่ได้ต้องปฏิบัติตลอดเวลา
ลดลง
ไม่ต้องลดเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีเวลาหรอกจะเช้าสายบ่ายข้ามกลางคืนเวลานอนก็นอนไปสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมาปฏิบัติเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้ช่วงเวลานอนจะปฏิบัติไม่ได้จะไม่ปฏิบัติอย่าไปคิดอย่างนั้นนอนอิ่มแล้วตื่นขึ้นมาปฏิบัติต่อเลยทั้งวันทั้งคืน อ๋อจะได้มีสร้างบารมีเต็มที่จะไปพระนิพพานหรือเปล่า ไปไม่ไป
จะท้อแล้ว
ไม่เราสร้างบารมีไงเข้าใจเปล่า อ้าวท่านเทวดามีอะไรจะแนะนำมาเปล่านี่พระคุณเจ้าจะเป็นที่พึ่งของดวงวิญญาณในสุโขทัยหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยขอเอ่ยบอกกล่าวขานให้แนะนำบอกกันนั่นแหละหนอพระไม่มีโอกาสอีกแล้วคราหากพระหนามีโอกาสควรเจ็บไว้นั่นแหละโอกาสนี้มีไม่ได้ไม่บ่อยกันให้พระนั้นเร่งทำเถิดหนาเพราะความจริงสัจธรรมจริงใช่ไหมคราอันมนุษย์หนาแหละท่านเอ๋ยเกิดมาก็หาสัจธรรมถ้าท่านนั้นมีพร้อมแล้วสิหนอทั้งของเหลืองของธรรมด้วยแหละพอบ้านเรือนหนอก็ทิ้งขว้างไปแล้วแลควรตั้งจิตอธิษฐานให้มุ่งมั่นสร้างบารมีกันนั้นให้ล้นหลามกันนั่นเอ๋ย
จะขอถามว่าแล้วบรรดาเทพเทวดาปู่ผู้มีฤทธิ์มีเดชเช่นปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่พญายมราชจะไปช่วยดูแลกันบ้างหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยอันความดีหนอใครทำดีเทวดาก็เฝ้ารอนี่แหละหนอจึงบอกกล่าวให้รู้กันถ้าทำได้เช่นนั้นที่บอกแลคงไม่แท้ได้เห็นกันนั่นแหละหนอ
มั่นใจได้เทวดาจะไปช่วยดูแลปกปักรักษาอย่าไปคิดว่าตัวข้าคนเดียวจะรอดหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องหวาดหวั่นเข้าใจเปล่า นั่นเนี่ยเขาอะท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ควบคุมวิญญาณอยู่ที่ส่งมาที่ให้มาเจอมาพบแสดงว่าคัดมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมองเห็นแววเลยแหละนะจึงให้ลองมาพูดคุยดูนั่นแหละครับพระจะกล้าหรือเปล่าหรือหดหัวอยู่ในกระดองเอ๋ย
มาหาคำตอบได้คำตอบแล้วต่อไปก็กลับไปปฏิบัติ ความมั่นใจเลยสร้างบุญบารมี ไอ้บางดวงวิญญาณมันเป็นลูกหลานเรานะ เข้าใจเปล่าอย่าคิดว่ามันเป็นอย่างอื่นที่มาหาเราได้แสดงว่ามันเคยมีอะไรผูกพันกันใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถึงเกี่ยวข้องกันเลยนั่นแหละนะเคยผูกพันเป็นปู่ย่าตายายลูกหลานกันมาเคยเป็นเพื่อนสนิทนะครูบาอาจารย์กันด้วยแล
เข้าใจยังไม่งั้นอยู่ๆจะมาหาเราได้ไงมันก็ต้องแบบว่าเคยมีบุญร่วมกันมาว่าไม่เกรงใจแล้วเพื่อนคนนี้กระโดดใส่ก่อนเลย เรียบร้อยนิมนต์หลวงพ่อ ไปฉันอาหารได้เลยสาธุเดี๋ยวฉันเสร็จแล้วมาคุยกันต่อ ขอบคุณท่านเทวดา